สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพร มลิกุล รหัสนักศึกษา B6404949
ดิฉันนางสาว Lakkhana Araram รหัสนักศึกษา B6402914 พวกเรามาจากสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมโทรคมนาคม วันนี้เราจะมาทำการทดสอบระบบตรวจจับการรบกวนสัญญาณ GPS ค่ะ
ค่ะ นี่คืออุปกรณ์รบกวนสัญญาณแบบพกพานะคะ โดยเครื่อง jammer จะปล่อยสัญญาณรบกวนในย่านความถี่ L1 คือความถี่ 1575.42 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นย่านที่ GPS receiver ใช้รับสัญญาณดาวเทียมค่ะ ค่ะ นี่คือ ESP32 และ GPS Module โดยเราจะเชื่อมต่อ ESP32 เข้ากับ GPS Module ผ่านโปรโตคอล UART เพื่อรับข้อมูล NMEA คือข้อมูลตำแหน่งเวลาและค่า SNR ค่ะ ใช้ในการวิเคราะห์ค่าความเข้มของสัญญาณ SNR เพื่อตรวจจับว่ามีการรบกวนสัญญาณหรือไม่ค่ะ ค่ะ นี่คือคอมพิวเตอร์นะคะ จะใช้เชื่อมต่อกับ GPS receiver ผ่านสาย USB เพื่อจะวิเคราะห์ว่ามีการรบกวนสัญญาณหรือไม่ค่ะ
นี่คือ GPS Receiver นะคะ โดยเราจะทำการเชื่อมต่อ GPS Receiver เข้ากับโน้ตบุ๊ก โดยเราจะใช้โปรแกรม UCenter เพื่อดูว่าค่า SNR ของดาวเทียมแต่ละดวงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ และนี่คือหน้าต่างของโปรแกรม UCenter นะคะ โดยฝั่งซ้ายจะแสดง Tag Console แสดงข้อความ NMEA ซึ่งเป็นโปรโตคอลมาตรฐานสำหรับรับส่งข้อมูลจากอุปกรณ์ GPS ซึ่งจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับพิกัดตำแหน่งความสูง ความเร็ว และสถานะการเชื่อมต่อกับดาวเทียมค่ะ โดยตรงกลางด้านบนนะคะ จะเป็นกราฟแท่ง โดยแต่ละแท่งจะแสดงค่า SNR ของดาวเทียมแต่ละดวงที่กำลังติดตาม โดยแต่ละแท่งมีสีที่แตกต่างกัน เพื่อแยกแยะระดับความแรงของสัญญาณ หรือประเภทของสัญญาณที่รับจากดาวเทียมดวงนั้นๆค่ะ ตรงกลางด้านล่างนะคะ เป็นบาร์กราฟแสดงค่า SNR ของดาวเทียมแต่ละดวงในช่วงเวลาต่างๆ ย้อนหลังค่ะ ในส่วนของมุมบนขวานะคะ จะแสดง status bar ซึ่งแสดงข้อมูลสถานะการเชื่อมต่อ มีข้อมูล latitude longitude altitude ความแม่นยำ 3D และจำนวนดาวเทียมที่เชื่อมต่ออยู่ โดยสถานะการเชื่อมต่อ 3D จะบ่งบอกถึงว่า GPS ของเรามีการเชื่อมต่อที่ดีค่ะ ในส่วนของด้านล่างขวานะคะ จะแสดงตำแหน่งของดาวเทียมที่อุปกรณ์ GPS กำลังติดตาม มีดาวเทียมจากหลายประเทศแสดงด้วยธงชาติ และตำแหน่งในวงกลมเพื่อบอกตำแหน่งบนท้องฟ้าค่ะ จากกราฟนะคะ ตอนที่ยังไม่เปิด GPS Jammer จะเห็นว่าค่า SNR ของดาวเทียมแต่ละดวงมีค่าค่อนข้างสูง และสถานะการเชื่อมต่อก็คือ 3D คือสามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำค่ะ และเมื่อเปิด GPS Jammer นะคะ พบว่าค่า SNR ของดาวเทียมทุกดวงมีค่าลดลงพร้อมกันอย่างเห็นได้ชัด โดยสถานะในการเชื่อมต่อก็คือขึ้นเป็น no fix หมายถึงว่าไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ในขณะนี้ค่ะ โดยเราจะนำวิธีการตรวจสอบค่าความแรงของสัญญาณ SNR ที่ได้จากโปรแกรม UCenter ไปพัฒนาอัลกอริทึมของระบบตรวจจับสัญญาณการรบกวน GPS ค่ะ และนี่คืออุปกรณ์ตรวจจับการรบกวนสัญญาณ GPS นะคะ จะทำงานโดยการตรวจสอบว่าสัญญาณจาก GPS มีความผิดปกติหรือไม่ โดยมีกระบวนการทำงานดังนี้ค่ะ โดยระบบจะทำการรับค่า SNR จาก GPS โมดูล และทำการคำนวณค่าเฉลี่ย SNR ของดาวเทียมทั้งหมด แล้วนำค่าเฉลี่ย SNR ที่ได้ มาทำการเปรียบเทียบระหว่างช่วงเวลาปัจจุบันและช่วงเวลาก่อนหน้า โดยระบบจะทำการคำนวณทุกๆ 1 วินาที พอเปิดเครื่อง jammer นะคะ ระบบจะตรวจพบการรบกวนสัญญาณ แล้วหลังจากนั้นระบบจะทำการแจ้งเตือนว่ามีการรบกวน แล้วส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการรบกวนไปยังเซิร์ฟเวอร์เพื่อบันทึกและตรวจสอบ